หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ญาติของทิดเบิ้มนะครับเนี่ย โยมวินลักษณ์นะครับ บัวไขนะครับ ป้าสาวนะครับ นี่ฝากของมานะครับ <laughs> กับ ขอหน่อยครับ ขอหน่อยครับ โอ้ย สาธุ ผ้าห่มอย่างดีเลยนะครับเนี่ย ช่วงอากาศหนาวๆ นี่เหมาะเลยนะครับ เด้อ ขออนุญาตนะครับนี่ หลังจากพระเดชพระคุณหลวงตาแจกแล้วก็เป็นทีของหลวงพ่อรองนะครับนี่ นะครับ ผ้าห่มป้องกันความหนาวนะครับเนี่ย ป้องกันความหนาวนะครับ ช่วงพายุมานี่พอดีเลยนะครับ อาจารย์เสถียรก็หนาวอยู่บ่เนี่ย <laughs> ทวงแต่คนอื่นอยู่เรื่อยนะครับนี่ ผ้าห่มพิเศษนะครับ ผ้าห่มนาโนนะครับ ไม่ต้องซักก็ได้นะครับ
มันไม่ขี้เลยเรื่องนี้
มันชิ้นใหญ่เนาะ โอ้ มีหลาย มีเยอะอยู่นะครับเนี่ย สาธุอนุโมทนาเด้อ ผู้ถวายความอบอุ่นนะครับ จะได้ลองใช้แล้วนะครับเนี่ย โอ้ เป็นขนปุยเลยนะครับเนี่ย อาจารย์มหาพงษ์พันธ์ดูท่าจะชอบนะครับเนี่ย สาธุ สาธุ ชนิดมีขนนะครับเนี่ย เด้อ พระอาจารย์มหาโอนะครับ พระอาจารย์ชัยโยนะครับเนี่ย โน้ พระอาจารย์มหาอำนวย พระอาจารย์นันตกรนะครับ ไม่รู้จะถึงแม่ชีหรือเปล่านะครับเนี่ย เหลืออีกหนึ่งลังนะครับ เด้อนะครับ เอ้า ลืมชื่อเพิ่นแล้วเด้บัดนี้ คุณวินลักษณ์นะครับ บัวไขนะครับ ป้าสาวนะครับ น้อมถวายผ้าห่ม 80 ผืนนะครับ ถวายดวงตาและคณะสงฆ์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ วันคล้ายวันเกิดของคุณโยมนะครับ ถวายผ้าห่มเพิ่มความอบอุ่นนะครับ ถึงแม่ชีไหมเนาะเนาะ ถึงแม่ชีไหมเนาะเนาะ 80 นะครับ 80 นะครับ สามลังนี่บ่ 80 ไหม ห้าลังติ เด้อนะครับ หลวงพ่อรองเมตตาแจกให้เลยนะครับ ให้แม่ชีอบอุ่น อบอุ่นนะครับ ตื่นตอนเช้าไปทำครัวก็ให้ห่มผ้าไปเลยนะครับ <laughs> โอ้ย นะครับ เป็นสีของพระเลยนะครับนี่ <laughs> นะครับ สีเหลืองอ่อนๆ นะครับ นี่บ่ลังอีกต่อไปบาดนี้ 80 ผืนนะครับ เด้อนะครับ พระนี่คัดเฉพาะ 10 พรรษาขึ้น 9 พรรษาขึ้นไปนะครับ ที่มาประชุมนะครับ ปู่รับไว้หรือบ่ครับ รับไว้บ่เจ้าของ โอ้ รับไว้แล้วเนาะ เด้อนะครับ ผู้เฒ่า <laughs> เด้อนะครับ พอดีไปห่มวันพุทธาภิเษกสมโภชนะครับ อยู่ตลอดคืนนะครับ สองงานนะครับ สมโภชที่ สพอ. หัวตะพานนะครับ ครั้งหนึ่งนะครับ ลืมวันแล้วนะครับ พอดีว่าคุณหลวงตาบอกอยู่ แล้วก็ที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ วันที่ 18 ตุลาคมนะครับ เด้อ นะครับ ดีใจเลยนะครับ ดูสีหน้าแต่ละคนนะครับ โอ้ มันผืนใหญ่เนาะครับเนาะ แจกนางเนี่ย <laughs> นะครับ โดยเฉพาะวันสองวันนี้นะครับ ฝนตกมาอากาศดีเหลือเกินนะครับ เด้อ เอา ขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ ขออนุโมทนากับเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเด้อ ขอให้ชีวิตสงบร่มเย็นอบอุ่นนะครับ ร่ำรวย ร่ำรวย เงินไหลนองทองไหลมา สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงเด้อ ที่ได้มาถวายผ้าห่มนะครับ
ใช่ไหมครับครู
เอามา
นี่นะครับ
เอายังอีกหนึ่งลังบ่ ผุ้นลังอยู่ผุ้นเด้ หรือ เหลืออีกหนึ่งลังอยู่นะครับเนี่ย เอา ขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อน